ยังคงอยู่กันในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่นะครับล่าสุดทางจังหวัดกระบี่ได้มีการสั่งห้ามผู้ประกอบการรับซื้อแมงกระพรุนบ้านท่าเลนครับหยุดประกอบกิจการหลังจากชาวบ้านร้องเรียนพร้อมให้มีการแนะนำนะครับปรับปรุงแก้ไขไม่ให้มีกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้านและขอให้มีการขออนุญาตให้ถูกต้องจึงจะสามารถที่จะเปิดจัดในเรื่องของการจุดจำหน่ายหรือว่ารับซื้อได้อีกครั้งหนึ่งครับ เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกระบี่ครับและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้มีการเข้าตรวจสอบจุดรับซื้อแมงกระพรุนของนายสักกริน หยางกูลผู้ประกอบการรับซื้อแมงกระพรุนบ้านท่าเลนอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่หลังถูกร้องเรียนนะครับว่าจุดรับซื้อดังกล่าวส่งกลิ่นเหม็นรบกวนนะครับเบื้องต้นนะครับก็ได้มีมติให้หยุดประกอบกิจการและแก้ไขไม่ให้เกิดกลิ่นเหม็นรบกวนโดยได้ทำการขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎข้อระเบียบกฎหมายนะครับจึงจะสามารถที่จะเปิดจุดรับซื้อได้อีกครั้งทางด้านของนายสักกรินเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะครับว่ายอมรับว่าจุดรับซื้อของตนเนี่ยมีกลิ่นเหม็นจริงๆนะครับรบกวนข้างเคียงแต่เมื่อมองถึงเรื่องของเศรษฐกิจในพื้นที่นะครับทางด้านของชาวประมงในการออกจับแมงกระพรุนนะครับมาขายก็มีรายได้สูงสุดนะครับถึงคนละ 4,000 บาทส่วนคนที่คัดแยกแมงกระพรุนเนี่ยก็มีรายได้นะครับรายละไม่ต่ำกว่า 500 ถึง 1,000 บาทจึงอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยพิจารณาในเรื่องของประเด็นนี้อย่ามองแต่เรื่องของการส่งกลิ่นเหม็นอย่างเดียวนะครับต้องมองรอบด้านครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของผู้ประกอบการกันครับ
ในส่วนของเรื่องกลิ่นเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องของปกติเนาะจริงๆแล้วในการที่เราเอาของสดพูดง่ายๆเอาของสดเข้ามา เก็บบนพื้นที่ ข้างบนนอกทะเลนะครับมันจะมีกลิ่นเป็นเรื่องปกติฮะ แล้วก็ แต่จะมากจะน้อยผมก็คิดว่าเหมือนคนงานที่มีอยู่ทำอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสัก30 คนก็เรื่องของกลิ่นมันก็อากาศมันก็โล่งๆครับมันถ่ายเทสะดวกมันก็คิดว่ายังโอเคนะครับ นี่เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาที่นี่ได้รับกลิ่นมากเยอะไหมขนาดไหนแมสต้องใส่ไหมก็ ผมดูแล้วก็คือทุกคนก็ยังใช้อากาศสูดลมอากาศปกติ ครับ ส่วนของผมที่ทำอยู่ครับก็น้ำที่เหลือจากการหมักดองแล้วก็เหลือไม่เยอะมากในแต่ละรอบนะครับก็มีสวนทุเรียนอยู่ผมก็สามารถจะเอาไปปล่อยในสวนผมได้ครับ ต่อวันที่ซื้อมาตอนนี้ก็วันหนึ่งประมาณสัก หมื่นนิดๆครับ12,000 13,000 14,000 15,000ครับต่อตัวครับเป็นตัวเป็นตลาดใหญ่ที่สุดก็คือจีน